วันอยู่บำรุงโผล่คอมเมนต์สั้นๆกรรชัยหลังโดนปืนขู่ถึงกับร้องเสียงหลงจากกรณีหนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดโปงพฤติกรรมของบังแจ็คกรณีนำผ้าลูกไม้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับของแตงโมมาอวดอ้างว่าเป็นหลักฐานที่พบพร้อมตำหนิกรณีที่อ้างว่ามีข้อมูลสำคัญในคดีจนทำให้สังคมเกิดความสับสนซึ่งต่อมาทางด้านทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ภาพมือบังแจ็คถือปืนพร้อมข้อความที่ระบุว่าหนุ่มกรรชัยระวังตัวไว้ลูกปืนจะมาจากไหนไม่รู้ระวังตัวไว้ให้ดีซึ่งทนายตั้มได้แจ้งเตือนไปถึงหนุ่มกรรชัยโดยระบุว่าบังแจ็คถึงกับต้องขู่ฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอไม่รู้ว่าคุณหนุ่มเห็นหรือยังผมรู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวคุณหนุ่มมากเลยตอนนี้แค่เปิดประเด็นเรื่องผ้าที่บังแจ็คอุปโลกขึ้นมาเจ็บแค้นหนักถึงต้องเอาปืนมาขู่ยิงไม่รู้เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นหรือยังน่าจะดำเนินการกับบังขายถั่วคนนี้ที่สร้างความวุ่นวายให้กับคนไทยมามากพอแล้วปลอเพจนี้ก็ปลอมแจ๊สมาอีกน่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะซึ่งต่อมาทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้แชร์โพสต์ดังกล่าวและเขียนข้อความสั้นๆว่าพอจะทราบมาบ้างครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับผมโอเคครับงานนี้ทำเอาทางด้านของวันอยู่บำรุงอยู่เฉยไม่ไหวถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้มันเข้าประเทศไทยให้ได้ก่อนเถอะก่อนที่กรรชัยจะตอบกลับเสียงหลงว่าอุ๊ยเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ